พ่อใหญ่เลน พ่อใหญ่เลน มาเอาเห็ดซอยข่อยได้แล้ว
โอ้ย บ้า ภาษาปลาปอดลูกเอ้ย ของเงินมันก็ไปขายเนาะ
ว้าย ปล่อยผิดแล้วพ่อใหญ่นี่นะ
มึงปล่อยเลย
ซอยข่อยได้ไปยังเลยนะ ข้าวไปใส่กระดอกกระเดียดแท้ ลกปูลกปลา ลกก่อนบ้านก่อนเมี่ยงเขาแท้
ก่อนเมียมันหยัง กูมารอบนึงแล้วกูได้ตั้งบักหลายโล
ไปอีกติบัดนี้
ไปอีก ต้องกูซ่อมรอบซ่อมเขือกูอยู่นี่
โอ้ย มันห่างกับทีมแล้วเป็นหยัง
ปาด เห็ดไหม
เห็ดเผิ่งจะท่านได้กินน้ำโมน้ำพวกไปนี่
กูละคืออยากก้อยเห็ดเนาะ มึงเปลี่ยนกับปลากูบ่
บ่ บ่ บ่เปลี่ยน ต้องการเงินสดเท่านั้น
นั่น อีแม่ค้าหน้าเงิน อีผู้หญิงหน้าเงิน
เอา ก็อยู่ในน้ำเงินน้ำทองตัวเสมอนี่แหม
โอ้ย
เฮ้ย
ของไหนของเปลี่ยน
ซื้อยากินหมดนั่นละ
เปลี่ยนกันก็ได้ดอก บ่จำเป็นต้องมี
มีแต่เอาเงินเปลี่ยนค่ะ เสมอนี่เขามันเศร้าใส่สิ่งใส่ของเปลี่ยนกันแล้ว เอานี่เอาไป
จักบาทละจักสัน
เต็มตานี่ ขอยจะเอาน้ำมัน ปกติเขา 400-500 พุ้นเด้นี่
บาทตัว มึงสิมาบอกยังกระดอกกันเด้อ เศร้าๆๆๆ เอาหนีขันที่ 500
เอาน้ำ 300 เท่านั้นละ
เฮ้ย แล้วมึงอย่าบอกเกินไปแล้ว คันคือกูเหมานี่ กูให้ 200 ไป
โอ้ย คันขายยากขายซ่าเขาก็บ่อยากขายเจ้าเด้อ ต้องบักเต็มตาสิมาเอา 200 จังไหน เก็บมาสัญญามาสั่น
มันอึดปานนั้นติเห็ดเด้อนี่
โอ้ย จะไปลองไปหามันเถอะแม่
โอ้ จังล่ะ กูบ่เคยไปหาเห็ดปลาดูเนาะ กูไปหาแต่ปลา
เอาบ้า เอาบ้ากัน
เอา เอา ออกมาไว้เกิน
เงือดหลายโว้ย จะมาต่อหน้าต่อหลัง 300 กับแพงละตัว เอามาสแกนเอา บ่รับเงินสด จะมันมักต่อหลาย
มา
สแกนเข้าไป โอนบัตรเข้าบัญชีเก่าหั่นละ นี่บ่ล่ะเงินในบัญชี มันมีเอาไปเมื่อละติ
นี่บอกให้กูยิน
ใส่บางลูกเงินในบัญชีเจ้าหลายปานใด เอา ก็มี 999 บาทเท่านั้น บ่แม่น
เตะบาทดอก มึงนับเลขศูนย์บ่ถืก
บ่แม่นเงินพระติหั่นน่ะ เขาโอนทำบุญติ
โอ้ย จะบอกมาก กูโอนไปแล้ว
โอนจังได๋คือบ่ดัง เอาสลิปให้ข่อยเบิ่ง พ่อแย่นี่
กูว่ามันคนขี้สอตอแหลมัน
เปิดสลิป ห่วย
สลิปก็นั่นดิ
บ่ไว้ใจเจ้า
นั่นดิ
เออ แม่นซื้อข่อยบ่ละหั่น
แม่นนั่นน่ะสาวแหล่แฟนเพจนั่นน่ะ
เออ เอาแต่เมียเจ้าต้ม มันได้หลายปานนี้
แล้ว 300 นี่ติแหละ
ก็ 300 แล้วตาเปลี่ยนข่อย
เฮ้ย กินยาพิษขวดมันจะใส่ จะมาขายถืกแนวมันก็เลย เอ้า ตามา เอาตากูมาเปลี่ยน
เอา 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 เปลี่ยนเอาเบิ่ง ข่อยสิเทให้
เออ
เอาหั่น
คือเป็นจั่งซั่น
เอา สิว่าเป็นจั่งใด
มันคือบ่เต็มตานี่
เอา สิว่าเต็มตาไหนจักก็ซื้อซ้ำเห็นก็ได้ซ้ำเห็นนั่นตัว
ตามันก็คือบ่น้อยกว่ากันนะ เดี๋ยวมันคือจังสิบ่เต็มตากูบัด
เอา ก็แล้วแต่เจ้าแล้วเลี้ยงข้างนั้นเจ้าซื้อแล้ว เงินเขาไปซื้อเขาแล้ว
กูบ่เอาดอกแหละ คันสิได้
สิว่าบ่เอาหยัง ซื้อแล้วเขามารับเปลี่ยนนะคะ บ่แม่นอันรับเปลี่ยนสินค้าคืนนะคะ ซื้อแล้วก็คือซื้อเลยนะคะ
มึงตั๋วกูติแหละ มึงเอาวิธีไหนมาตั๋วกูยัง
จะมาข่อยตั๋วเด้อ ข่อยบ่ได้ตั๋วคนเด้อ มันเป็นธุรกิจและกลยุทธ์การขาย
ยายดาว มาเบิ่งดูมันสมบ่นี่
โอ้ย สมบ่สมก็ซ่างแล้วเนาะ นี่เขามาซื้อข่อยแล้วนะ